อยู่กับผมครับแคะแซะแงะเออนี่ครับผม พามาดูกล้วยครับ กล้วย น้ำว้าครับ ลูกใหญ่ครับผม นี่ครับ กล้วยลูกใหญ่ครับอ่า แต่ของผมนี่ครับกล้วยเหมือนกันลูกใหญ่กว่า นี่ครับ กล้วยงาช้างนะครับ เกือบเดือนครับกว่าจะสุก นี่ครับ รอมานาน กล้วย โอ้โห ลองดูครับรสชาติเป็นยังไง อ่า โดนแสงโดนแสงอ่า ดูครับผม กล้วยครับ ดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับ เพราะว่ากล้วยงาช้าง นี่ครับ นี่ครับผม โอ้โหแกะลำบากครับ นี่ครับ กล้วยงาช้าง นี่ครับโอ้โห นี่ครับผมใหญ่ นี่ครับ ดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยหอมครับผมแต่ลูกมันใหญ่จะกินหมดไหมครับนี่ครับ อืมอืมครับผมสุดยอดครับ อร่อยมากๆครับกล้วยงาช้าง เขาว่าเปรี้ยวครับไม่เปรี้ยวครับ ผมมากินแล้วอืม ใหญ่มากครับ สุดยอดครับผม กล้วยงาช้างครับผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น ไปถ่ายเข้ามาแล้วก็ รอสุกเกือบเดือนครับนี่ครับ กว่าจะสุกเกือบเดือน อืมได้กินแล้ว ครับผม กล้วยงาช้างแค่แค่แง่ครับกินง่ายๆ คือไม่ยากปอกกล้วยเข้าปากครับ อืมครับแต่ไม่ต้องกัดสองทีอืมกัดทีเดียวไม่ได้มันใหญ่โพดครับผมครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะอย่าลืมช่วยกด subscribe กดติดตาม กด กระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผมนี่ครับของแปลกหามาให้ชมครับผมครับสวัสดีครับ